สามร้อยเจ็ดสิบแปดนะ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่เพื่อนๆ อืมตัวคูณโคตรสวย แล้วคูณสี่ ใช่ปะ
คำเตือนจากบาโบ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสมกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรได้รับคำแนะนำและไม่แนะนำให้ทำตามจ้า
สวัสดีนะคะ กลับมาพบกับบาโบนันอีกเช่นเคยนะคะ กับ SweetBonanza X คริสต์มาสวันนี้เนี่ยพกเครดิตมาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อนๆ เดี๋ยวขออนุญาตปรับเดิมพันหน่อยละกัน วันนี้ขอ turbo spin สัก auto หนึ่งร้อยป่ะ นะคะ bet หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ กับทุน ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนาะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานแสนนานนะคะ เกือบจะปีหนึ่ง ล้อเล่น นะคะ อาทิตย์หนึ่งได้มั้ง ใช่ไหม เออ นานๆขอมาทีหนึ่งนะคะ กับ SweetBonanza ถ้านานๆทีหนึ่งเรากลับมาเนี่ย มีโอกาสที่จะแตกนะคะ แต่มาดูวันนี้กันดีกว่าว่าสูตรหมุน auto หนึ่งร้อย auto เนี่ยจะเข้าไหม หนึ่งร้อย auto เนี่ยต้องเข้าสักหนึ่งรอบแล้วแหละนะคะ กับทุน ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ทุนวันนี้น่าจะนำโชคเอาเรื่องอยู่ มา ปึ๊บ ผลไม้วันนี้ค่อนข้างที่จะพอใจอยู่ แต่ก็เละเทะอยู่นะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกันนะคะ ที่เงียบไปนานๆไม่ใช่ได้หายไปไหนนะ เพื่อนๆก็ไปทัวร์เกมอื่นมานะคะ แต่ไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่เนาะ แต่ว่ากลับมารอบนี้เนี่ยก็จะ เล่นทุนหนาไปสัก สองสาม คลิปแล้วกัน แต่ถ้าใครอยากให้ทำทุนน้อยนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ทำให้ได้ก็จะทำ ทำไม่ได้ก็จะทำเช่นกัน แตกไม่แตกอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ เออ ปึ๊บ ยังอยู่ที่ สามพัน นะคะ จากทุน ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ตอนนี้อยู่ที่ สามพัน อ่ะ จะเกลือหรือเปล่า อ่ะ มาดูกันปึ๊บ สวย อยากให้ในฟีเจอร์มันคอมโบแบบนี้จังเลยเนี่ย ดูดิ แล้วเต็มแผงด้วย โอ้โห สวยสวย ยังไหลอยู่ ปึ๊บ รวมสีฟ้าน่าจะลง โอ้โห ไม่ละ เสียดายนะ ไม้เมื่อกี้ไม่ลง โอ้โห อีกหนึ่งตัว bet หนึ่งร้อยห้าสิบนะ bet หนึ่งร้อยห้าสิบมีโอกาส โอ้โห แล้ว combo หนักด้วย โอ้โห เสียดายสามไม้แล้วนะเมื่อกี้ โอ้โห เสียดายจัด เออ สวย ไหลหน่อย เมื่อกี้แบบ จะดีใจแล้วนะ แต่ไม่มา โอ้โห แล้วเต็มแผงแบบนี้ ยังอยู่ที่ สามพัน นะคะ ทุน ยังไม่ไหลลง ยังอยู่ที่เดิมอยู่ นะ ที่เดิม สามพัน นั่นแหละเพื่อนๆ แต่ทุนเราอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไง เออ ในฟีเจอร์อยากให้ combo หนักๆแบบนี้มากเลยเนี่ย โหสภาพ bet หนึ่งร้อยห้าสิบนะ bet เอาเรื่องอยู่นะรอบเนี้ย เออสวย ไหลต่อไหม ปึ๊บ โอ้โหตัวแพงลงด้วย เนี่ยถ้าในฟีเจอร์มันเป็นอย่างเงี้ย ยังไงก็แตก แต่อุ้ย ต้องมาแล้วไหมอีกหนึ่งไม้ ชิต ทำไมไม่มาวะอีกหนึ่งไม้อีกหนึ่งไม้นะเมื่อกี้ไม่ลงเป็นแบบนี้สามรอบละเรียบร้อย ดูดิ บทจะเข้าก็เข้าเฉยเลยนะคะ bet หนึ่งร้อยห้าสิบนะเพื่อนๆ แต่จะจ่ายหรือไม่จ่ายมาดูกันอีกทีปึ๊บ อ่ะ สภาพเวลาซื้อไม้หนักๆแบบเนี้ยคอมโบอยู่ที่หนึ่งรอบเองสังเกตไหม เห็นไหม อยู่ที่หนึ่งรอบเองนะแล้วตัวคูณก็น้อยเหลือเกิน เออ ปึ๊บ โหสภาพ เหลืออีกสี่ แต่ยังไงก็แตกเออเรียบร้อยสวย ไหล ตัวคูณอยู่ไหน อืม ได้อยู่นะคะ ไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะเรียบร้อยบวกฟรีไปอีกหนึ่งรอบนะคะสวย โหสวยจัดเลยว่ะ บวกห้านะคะ ห้าการหมุนฟรีมันต้องแตกสักรอบหนึ่งแหละ จะบวกฟรีแบบนี้ก็ไม่ไหวนะถ้าจะไหลฟรีอ่ะ บวกฟรีแล้วต้องให้หน่อยละกันปึ๊บ ขอดอกหนึ่งเหอะขอเน้นๆดอกหนึ่งเหอะ โอ้โหสภาพ โหยตัวคูณรอบนี้มาดีนะหูแล้วตัวแพงลงแบบนี้สามร้อยเจ็ดสิบแปดนะ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่เพื่อนๆ อืมตัวคูณโคตรสวย แล้วคูณสี่ ใช่ปะหูคูณยี่สิบสองเพื่อนๆแตกหมื่นนะคะเซนเซรอบนี้นะคะเราเหยียบไปที่หนึ่งหมื่นสี่ร้อยยี่สิบแปด หมื่นห้าเพื่อนๆ ก็คุ้มกับที่เรา bet ไปอยู่นะเรา bet ไปในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ bet หนักวันนี้ เห็นปะพอไม่ได้เล่นนานๆกลับมานี่โอ้โห โชคเข้ามือแบบนี้เลยเพื่อนๆ ขอขิงนิดนึงอะหยุดก่อน นะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกันอยากให้ซื้อฟีเจอร์ราคาไหนนะคะทุนเท่าไหร่สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะหรือว่าจะไปกดติดตามนะคะแฟนเพจนะคะเพื่อติดตามกิจกรรมต่างๆนะคะที่บาโบได้จัดขึ้นมาเนาะก็สามารถกดได้ที่แฟนเพจหน้า channel เลยเนาะสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Can we be friends?